และก็น้องคุณนัท
โล
โอ้โหเด็กเพียบ
โอลมเอ๋ย ลมรัก พัดผ่านมาพัก อกผม ต้องนั่งใจลอยปล่อยอารมณ์ กลัวรักจะลม รถเลี้ยว จะทำอย่างไร เขาไม่รักเรา ยิ่งคิดยิ่งเศร้า อดสู้ อย่าเข้าไปทัก บอกรักให้รู้ แต่ก็ยัง หดหู ห่อเหี่ยวต้องมาคิดหนักแล้วทัศนัยแอบรักเขาอยู่ได้ ข้างเดียว
แอบรักผู้หญิงใช่ไหมพระองค์ท่าน
ไม่กล้าบอกเขา
หนู เห็นเขาร้องเขาเล่น ก็อยากจะเด่น อยากจะดัง อยากมีแบงค์ลอยเหมือนเขาบ้าง หนูได้แต่นั่ง มองเขา โน้ตบุ๊กอยากได้เหมือนกัน เมื่อไรจะเป็นวัน ของเรา
เด็กเยอะเลย
พอเปิดฉากแผบหนูก็พอ แม่ยาเพิ่งโพ เพิ่งหา ถึงหนูจะดังก็ไม่ธรรมดา อย่าเพิ่ง มาหน้าไหน ถ้าเล่นไม่ดีให้พวกแกลุกด่าว่า ไอ้ห่าเล่นดี
เออ เข้าท่า
10 นิ้วน้อยๆอ่อนนุ่ม กราบทุกกลุ่ม FC คุณนายคุณนา ที่มาที่นี่ มาฟังหนูนี้
ครับ
อย่าเพิ่งแนม ข้าวของมันแพงเสียทุกประเภทแต่สอนรามน้ำเพชร ไม่แพง
ไอคนนี้ร้องดีเว้ยสอนรามน้ำเพชรไม่แพง
ครับ
ใครให้รางวัลคืนนี
ค้รับ
ขอให้เป็นเศรษฐีทุกคน ให้ร่ำรวยมากล้น กันทุกๆคนนะท่าน
โชกุนเหรอ
คุณปื้มมาลองไม่ใช่อะไร
โชกุน
ก็นึกอยากได้
ครับ
เหมือนกัน
อยากได้ถวายมะโคมพระเจ้าข้าพระองค์ท่านโอ้ย นี่
เราเนี่ยไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจดีที่ออกกับพวกเด็กๆเนี่ย
มันไม่น่าดีใจและก็ไม่น่าเสียใจหรอกแต่น่าปวดหัวพระองค์
มันจะคิดว่าฉันเด็กตามไปด้วยหรือคิดว่าฉันแก่ไปเลยทีนี้
มันก็น่าคิด
แต่ก็ไม่เป็นไรทุกวันนี้นะ
พระเจ้าค่ะ
เรานะมีเรื่องกุ้มใจอยู่เรื่องเดียวเลย นี่
ภูมิใจเรื่องอะไรพระองค์ท่าน
แอบรักผู้หญิงคนนึงไม่กล้าบอกเขา
เอ้ารักใครเขาละพระองค์ท่าน
แล้วเอากิ่งฟ้าไง้
โอ
พระองค์ท่านอะมัวอึ้งอึ้งอ้างอ้างอะเขาจะรู้ได้ไงล่ะว่าพระองค์ท่านอะแอบรักเขา
เอ้ยพูดจาดีจังเลย ชอบตรงไอ้เรื่องอั้งอะไรเนี่ย
พระองค์
แม่
กระหม่อมฉันอยากให้พระองค์หยุดพักเรื่องผู้หญิงบ้างนะพระเจ้าค่ะ จริงพระเจ้าค่ะทั้งนอกเรื่องทั้งในเรื่องพระเจ้าค่ะกระหม่อมฉันเหนื่อยใจแทนเลยเนี่ย
แต่ละคนกูช้ำเลย และ ไม่มีใครน่ารักเท่าหลานชาย
นี่หลานชายมายืนตรงนี้เลยพูดให้ชัดๆเลยลูก
ว่าไง ไหน คิดยังไง
ตรงเอสเจ้าชู้
เฮ้ยโอ้โหพูดว่าอะไรนะพูดใหม่สิ
ตรงเอสเจ้าชู้
โอเคเป็นนั้นว่ารู้เรื่อง
<laughs> ไม่น่ารักสักคนเลยเอาละเอาละเดี๋ยวจะไปบอกรักวันนี้เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยเข้าใจใช่ไหมเดี๋ยวดูนะว่ากิ่งฟ้าจะรักฉันหรือเปล่าอ่ะไปลงไปรำ
ขอให้พระองค์สมหวังนะพระเจ้าค่ะ
ไปรำให้ดูหน่อย
เอาไปลูกลงไปแล้ว
วันนี้มีลุ้นแล้วต้องไปบอกรักเขาให้ได้ เดี๋ยวพาเขาไปเล่นสงกรานต์ด้วยเลย
ทำไมรับรักวันนี้ปะแป้งไปเลยพระองค์ท่าน
ขอให้ผู้ชมร่ำรวยหากใครซื้อหวยก็ขอให้รวยทางลัด เงินทองมากองพะเนินการงานเจริญการเงินสะพัด ให้มีบ้านหลังโตโต ใหญ่เท่าคอนโด แมคโครโร ตัส ขอบคุณเป็นแฟนอีกครั้ง ปรบมือดังๆให้เอ๊ะได้ฟัง ชั เอาไปไปลูกลำไป
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านเสียงปรบมือเป็น
ไปลูกไป
ไปไอ้หนูไปลูกไป
กำลังใจ
ไปได้แล้วลูกไป
ให้กับพระเอกที่ชอบ
ไปสิลูก
ตกเป็นข่าว
เดี๋ยวหม่อมฉันไปดูต้นทางให้พระองค์ท่าน
เอ อ ไปไปไป
คืนนี้รับบทเป็นราชบุตรสั้นๆครับ